สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ตัวใหม่การช่างชีวิตการตอก ตอกที่ข้อครับ นี่พ่อพ่อ ภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ พามาพ่อแม่พี่น้องนะครับมารับชมครับ รถไถครับ รถไถเดินตาม รถไถเดินตามสมัยเก่านะครับ สมัยเก่าที่หาชมยากนะครับเนาะวิถีชีวิต แบบพอเพียงนะครับ ใส่รถไถแบบนี้ครับ ตอนนี้มาให้มาหน้านะครับรถไถครับ ไถเดินตาม ได้นั่งนี่ข้างหลังก็จะมีฟิว ย้อนยุคนะครับสมัยเก่านะครับมันก็สิกระเตงกระดอนเนี่ยจังหน่อยนะครับเนาะ เออตาม หารถ ที่บ่มี ระบบรองรับน้ำเอ่อรองรับน้ำหนักนะครับช่วงล่าง หาเบิ่งยากด้วยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีมาใหม่นะครับ มีเทคโนโลยีมาใหม่ ตัวรถไถใหญ่นะครับ อันนี้หาเบิ่งยากเลยครับเด้อ ทางไปให้ไปหน้าก็สิประมาณนี้ครับ ก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปหลายครับทางเขามาให้มาหน้าก็ทางดีครับแต่ก่อนนี้ทางคุขะนะครับทางเป็นหลุมเป็นบ่อ นะครับเดี๋ยวนี้ ลาดย่าง นะครับลาดย่างมาหอดนะครับ ตัดผ่าน ก่อน ที่เขาไปในซอยในหน้าเฮานะครับ ชูมือเนี่ยชูมือเนี่ย อ๋อชูมือเนี่ย <laughs> สุดท้ายเดินตามครับหายากนะครับพี่น้องเบิ่งยาก สมัยสมือนี่หาเบิ่งยาก โอ้สุดยอดครับสุดยอด